ช่วงนี้กักตัวไม่ได้ไปไหน ไม่อยากเจอคน ไม่อยากนัดรับของ แต่อยากจะซื้อของมือสองดีๆ แบบไม่โดนหลอก จะทำยังไง คลิปนี้ผมมีคำแนะนำมาฝากครับ สวัสดีครับ หวังว่าทุกคนคงยังจะสบายดีแล้วก็ยังสุขภาพแข็งแรงกันอยู่ ยังไงก็ฝากทำตามคำแนะนำของสาธารณสุขโดยไม่ต้องออกไปไหน ถ้าไม่จำเป็น อยู่ห่างจากคนอื่นๆในระยะ สอง เมตร และถ้าจำเป็นต้องออกข้างนอกก็พยายามล้างมือบ่อยๆ พยายามอย่าขยี้ตาหรือว่าจับบนใบหน้า แล้วก็หวังว่าสุดท้ายเนี้ยขอให้โรคร้ายมันหายไปเร็วๆ เอาครับมาเข้าเรื่องซื้อของมือสองกันดีกว่า สำหรับคนที่จะซื้อกล้องหรือว่าเลนส์มือสองเนี่ยตอนนี้หน้าร้านต่างๆเขาก็ปิดหมดแล้ว เหลือก็แค่วิธีซื้อออนไลน์ แต่ว่าการซื้อของออนไลน์แล้วก็รอรับของที่บ้านเนี่ยเราจะแน่ใจได้ยังไงว่าเราจะไม่โดนหลอกขาย หรือว่าโดนเชิดเงินหนี เพราะว่าปกติการซื้อของออนไลน์เนี่ยผมว่าการนัดรับเนี่ยเป็นวิธีการที่ดีที่สุดละ แต่ช่วงเวลานี้ถ้าจำเป็นจริงๆ เรามาเลือกซื้อของมือสองออนไลน์แบบปลอดภัยกันครับ อย่างแรกเลือกรายการขายที่ราคาไม่ถูกจนเกินไป บางคนเห็นของถูกเนี่ยก็วิ่งเข้าใส่เลย แบบนี้โดนเอาง่ายๆเหมือนกันนะจำไว้ว่าของถูกเกินจริงไม่มีอยู่จริง คิดง่ายๆ ถ้าเราจะขายของเนี่ยเราก็อยากขายของให้ได้ราคาที่ดีที่สุด เจ็บตัวน้อยที่สุด คนอื่นๆเขาก็คิดเหมือนเรานั่นแหละ ดังนั้นคนส่วนใหญ่เวลาที่ขายของเนี่ยเขาก็จะขายราคาตามราคาตลาดหรือราคากลางที่คนอื่นๆเขาขายกัน คราวนี้เริ่มต้นเราก็มาหาข้อมูลกันก่อนว่า สินค้าที่เราสนใจเนี่ยราคาตลาดหรือราคากลางเนี่ยเขาขายกันอยู่ที่เท่าไหร่ โดยปกติผมจะหาซื้อบน Facebook เป็นหลัก เริ่มต้นผมก็จะเข้าไปที่ Marketplace ก่อน แล้วก็พิมพ์ค้นหาชื่อสินค้าที่เราสนใจเนี่ยลงไปในช่องค้นหา จากนั้นมันก็จะโชว์รายการขายที่มีอยู่ขึ้นมาให้เราเลือก เราก็ลองไล่ดูแล้วก็ดูราคาคร่าวๆก่อนว่าเขาขายกันอยู่ประมาณเท่าไหร่สำหรับสินค้านั้นๆ แล้วเราก็จะได้ไอเดียว่าราคากลางหรือราคาตลาดเนี่ยมันอยู่ที่เท่าไหร่ ต่อมาก็ทำการเช็คเครดิตของคนขาย อาจใช้จากการถามในเพจหรือว่ากลุ่มที่เขาลงประกาศขายสินค้านั้นอยู่ หรือว่ากดเข้าไปดูที่โปรไฟล์ของเขาว่ามันมีความน่าเชื่อถือแค่ไหน ประเภทเพิ่งสมัครเข้ามาหรือว่ามีเพื่อนน้อยๆ หรือว่าโพสต์ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เนี่ยผมจะนับว่าไม่ค่อยน่าเชื่อถือเท่าไหร่ แต่บางคนเขาก็อาจจะขายเป็นอาชีพเลย อันนี้ก็จะดูง่ายหน่อย แล้วก็จะสอบถามเช็คเครดิตได้ง่ายหน่อย แต่ก็ต้องระวังเหมือนกันนะ เพราะว่าเขาส่งของให้เราจริง แต่ว่าของที่ได้มาเนี่ยมันอาจจะไม่ตรงกับที่เขาบอกเรา มันอาจจะมีตำหนิมากกว่าที่เขาบอก เพราะว่าผมเคยเจอมาแล้ว อันนี้จากประสบการณ์ส่วนตัว พอได้รายการขายที่น่าสนใจแล้ว เราก็มาเริ่มขอข้อมูลโดยละเอียดเพิ่มเติม เช่นถามเรื่องการรับประกันของสินค้าว่ามันยังมีอยู่หรือเปล่า หรือว่ามันเป็นสินค้าประกันศูนย์หรือว่าประกันร้าน เพราะตอนนี้ศูนย์หลายๆแห่งเนี่ยเริ่มปรับราคาค่าบริการ โดยถ้าไม่ใช่สินค้าที่เป็นประกันศูนย์มาก่อนเนี่ยค่าบริการจะค่อนข้างสูงเลยทีเดียว ดังนั้นถ้าเลือกได้ก็เลือกสินค้าที่เป็นประกันศูนย์หรืออดีตประกันศูนย์ก็จะดีกว่า คำถามต่อมาก็เรื่องของอุปกรณ์ที่มีมาให้ด้วยว่ามันครบกล่องไหม คำว่าครบกล่องก็หมายถึงว่ามันมีอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยเท่ากับสินค้าใหม่แกะกล่องเลยหรือเปล่า มันก็รวมถึงพวกคู่มือต่างๆ สายเชื่อมต่อ แบตเตอรี่ที่ชาร์จแบตเตอรี่ หรืออะไรพวกนี้ที่มีมาพร้อมกับสินค้าใหม่ แล้วก็ถามเรื่องของสภาพของสินค้าว่ามันมีตำหนิหรือเปล่า โดยขอรูปถ่ายของสินค้าเพิ่มเติมในหลายๆมุม แล้วก็ขอรูปของตำหนิที่แบบชัดเจน เพื่อที่เราจะได้พิจารณาได้ว่าเรารับรอยตำหนินั้นได้หรือเปล่า จากนั้นก็ทำการประเมินว่าสินค้าตัวนั้นเนี่ยเราโอเคไหมเรารับได้ไหมถ้าเรารับได้แล้วก็ถึงขั้นต่อไปก็คือการต่อราคาแบบไม่โหดร้ายเกินไปอันนี้ส่วนตัวทั้งที่เคยขายมาก่อนแล้วก็เคยซื้อมาก่อนนะการต่อราคาเนี่ยขอเอาแบบพองามไม่ใช่ขอลดที สามสี่ พันอะไรแบบนี้แล้วก็อย่าต่อเล่นๆด้วยเอาต่อแบบราคาที่เราแบบรับได้จริงๆแน่นอนแหละว่าในฐานะของผู้ซื้อเนี่ยเราอยากได้ราคาที่ถูกที่สุดแต่อย่างที่บอกไปตั้งแต่ตอนต้นว่าให้เราหาราคาตลาดมาก่อนแล้วค่อยเลือกดูรายการสินค้านั้นๆดังนั้นพอเรามาต่อราคาแล้วเนี่ยเราก็อย่าต่อจนมันต่ำกว่าราคาตลาดจนเกินไปแล้วก็ข้อสุดท้ายเลือกวิธีการจ่ายเงินที่ปลอดภัยมันก็มีทั้งแบบให้ส่งเป็นพัสดุเก็บเงินปลายทางแต่แบบนี้ค่าขนส่งเนี่ยมันจะค่อนข้างสูงหน่อยอาจจะต้องคุยกับคนขายดีๆก่อนเขาอาจจะต้องขอบวกราคาเพิ่มเติมอันนี้เราก็ลองมาพิจารณาดูว่าเรารับได้ไหมหรืออีกวิธีหนึ่งก็เป็นการซื้อขายผ่านคนกลางหรือว่าผ่านแอดมินเพจตัวคนกลางหรือว่าตัวแอดมินเนี่ยเขาก็จะขอเก็บค่าธรรมเนียมเล็กๆน้อยๆเพิ่มเติมเข้ามาก็ต้องลองพูดคุยกับคนขายด้วยเช่นเดียวกันว่าเขาโอเคหรือเปล่าแล้วก็อย่างสุดท้ายก็คือการขายผ่านพวกร้านค้าออนไลน์อย่าง Shopee เป็นต้นแต่ว่าใน Shopee เนี่ยเดี๋ยวนี้เขาก็เก็บค่าธรรมเนียมเพิ่มเติมก็ต้องคุยกับคนขายอีกเหมือนกันนั่นแหละว่าค่าธรรมเนียมที่เกิดขึ้นนั้นเนี่ยใครจะเป็นคนรับผิดชอบอาจจะเป็นการต่อรองกันว่าแบ่งกันคนละครึ่งก็ได้เพื่อความสบายใจของทั้งสองฝ่ายก็หวังว่านี่คงพอเป็นไอเดียให้เพื่อนๆได้นำไปเลือกซื้อของมือสองออนไลน์แบบปลอดภัยกันจะได้ไม่ต้องเสี่ยงเสียเงินไปฟรีๆหรือว่าได้ของมาแล้วไม่สบายใจทีหลังแต่ยังไงซะการซื้อของมือสองมันมีความเสี่ยงโปรดใช้วิจารณญาณให้ดีก่อนซื้อทุกครั้งเอาจริงๆส่วนใหญ่ก่อนหน้านี้ไม่ว่าผมจะซื้อหรือว่าจะขายเนี่ยผมจะใช้วิธีการนัดเจอเพราะว่ามันเป็นการลดความเสี่ยงได้มากที่สุดไม่ว่าจะเป็นในฐานะของคนซื้อหรือว่าคนขายก็ตามแต่ช่วงนี้มันอาจจะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่เพราะว่าการออกไปนัดเจอเนี่ยเราอาจจะได้ไวรัสมาเป็นของแถมซึ่งมันเสี่ยงหนักกว่าเดิมอีกถ้าใครมีคำแนะนำเพิ่มเติมก็ฝากคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างให้ด้วยขอฝากอีกอย่างนึงนะว่าผมอะไม่ใช่พ่อค้าออนไลน์มีหลายคนทักเข้ามาว่าผมเป็นพ่อค้าหรือเปล่าผมบอกเลยว่าผมไม่ใช่นะผมก็เป็นแค่พวกชอบลองซื้อมาเล่นแล้วก็ขายออกไปเล่นเองเจ็บเองอะไรประมาณนั้นสุดท้ายสำหรับใครที่ยังไม่เคยกดติดตามช่องของผมก็ฝากพิจารณากดติดตามช่องของผมเอาไว้ด้วยช่องของผมก็จะเป็นการพูดคุยเกี่ยวกับการถ่ายรูปการถ่ายวิดีโอหรือว่าอุปกรณ์ต่างๆที่เกี่ยวข้องฝากกดไลค์ถ้าชอบคลิปนี้และเห็นว่ามันเป็นประโยชน์ฝากกดแชร์ถ้าเห็นว่ามันน่าสนใจสำหรับคนอื่นๆแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงครับสวัสดีครับบ๊ายบาย